สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน อาทิตย์นี้คุณครูมาสอนหน่วยสิ่งไม่มีชีวิตกันนะคะ เด็กๆพร้อมยังคะ ไปดูสาระหน่วยการเรียนรู้สิ่งไม่มีชีวิตพร้อมกับคุณครูเลยจ้า หน่วยสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ประกอบไปด้วย ชื่อของสิ่งไม่มีชีวิต ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิต ประโยชน์ของสิ่งไม่มีชีวิต โทษของสิ่งไม่มีชีวิต และลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ เรามาดูชื่อของสิ่งไม่มีชีวิตกันนะคะ ชื่อของสิ่งไม่มีชีวิต มีทั้งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเช่น ภูเขา ท้องฟ้า ก้อนหิน แม่น้ำค่ะ ส่วนสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เช่น ขวด จาน ชาม และบ้านเป็นต้นค่ะ ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ จะไม่สามารถเคลื่อนที่เองได้ ไม่สามารถขยายพันธุ์ได้ ไม่กินอาหาร ไม่ขับถ่าย และไม่หายใจค่ะ เรามาดูประโยชน์จากสิ่งไม่มีชีวิตกันนะคะ สิ่งไม่มีชีวิตสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้นะคะ เช่น บ้านเรามีไว้อาศัย ดินสอเรามีไว้ขีดเขียน รถเรามีไว้ขับ และโต๊ะกินข้าวเรามีไว้นั่งกินข้าวกับคนในครอบครัวและเพื่อนๆค่ะ เมื่อสิ่งไม่มีชีวิตเราสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้ แต่หากเด็กๆไม่รู้จักระมัดระวังจากสิ่งไม่มีชีวิต มันก็จะเกิดโทษได้เช่นกันนะคะ เช่น เดินชนโต๊ะ มีดบาดมือ รถเฉี่ยวชน และอาจสะดุดก้อนหินหกล้ม ทำให้เกิดบาดเจ็บได้นะคะ หากเด็กๆไม่รู้จักการระมัดระวังตัวเองค่ะ เรามาดูวิธีการดูแลรักษาสิ่งไม่มีชีวิตกันค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตเราสามารถดูแลรักษาให้คงสภาพเดิมไว้ให้นานที่สุดค่ะ ด้วยการหมั่นทำความสะอาด ซ่อมแซมหากชำรุด และที่สำคัญนะคะ เราควรใช้อย่างระมัดระวังค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ อาทิตย์นี้เราได้เรียนรู้สาระสำคัญสำคัญกันไป เด็กๆจำกันได้บ้างหรือเปล่าคะ เรามาทบทวนสาระสำคัญสำคัญไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นั่นก็คือ ชื่อของสิ่งไม่มีชีวิต ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิต ประโยชน์ของสิ่งไม่มีชีวิต โทษของสิ่งไม่มีชีวิตและการดูแลรักษาสิ่งไม่มีชีวิตนะคะสำหรับอาทิตย์นี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนหน่วยสิ่งไม่มีชีวิตไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้ต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ